สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าอาวาสแจงเหตุไม่หยุดสวดชื่นชมแม่ตำรวจมีคุณธรรมทวงสิทธิ์เมียหลวงจากกรณีที่ชาวเน็ตได้แชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่งถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งของสามีตนเองที่ไปแต่งงานใหม่โดยที่ทั้งสองคนยังไม่ได้หย่าขาดกันซึ่งล่าสุดฝ่ายภรรยาหลวงได้ปรึกษาทนายเพื่อยื่นฟ้องหญิงที่แต่งงานซ้อนแล้วโดยพบว่าชาวเน็ตยังแห่แชร์เรื่องราวของแม่ผัวที่บุกเข้าไปต่อว่าลูกชายกลางงานแต่งแถมยังตบศีรษะด้วยความโมโหต่อหน้าพระอีกด้วยตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่วัดท่าชัยตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทพระครูสมุทรพงยศเจ้าอาวาสวัดท่าชัยเปิดเผยว่าระหว่างที่กำลังเจริญพระพุทธมนต์ได้ตั้งใจเจริญพระพุทธมนต์สำรวมจิตให้เป็นสมาธิมากที่สุดเพื่อให้เกิดพลังแก่พุทธมนต์ในระหว่างที่กำลังหลับตาสวดอยู่นั้นจิตเริ่มเป็นสมาธิแต่ก็มีเสียงมากระทบแว่วๆที่หูซึ่งทีแรกคิดว่าเป็นเด็กเถียงกันสักพักเสียงเริ่มหนักขึ้นจึงลืมตาขึ้นมาก็ตกใจว่ามีอะไรกันระหว่างนั้นได้นั่งพิจารณาฟังอยู่พักหนึ่งจนทราบว่าแม่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวมาทวงสิทธิ์ของลูกสะใภ้ซึ่งหน้าที่ในฐานะเราเป็นสงฆ์จะหยุดสวดตอนนั้นเลยก็จะถือว่าล่มเลยตั้งสติสวดมนต์บทนั้นให้จบลงและจากในภาพที่เห็นตัวหลวงพ่อเองก็ได้โบกไม้โบกมือไล่ให้ออกไปข้างนอกเพื่อให้ออกไปเจรจาพูดคุยกันซึ่งทางแม่ของเจ้าบ่าวเห็นคงได้สติแล้วจึงได้ออกไปข้างนอกพระครูสมุทรพงยศกล่าวต่อว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าทางแม่ของเจ้าบ่าวและภรรยาหลวงนั้นทำถูกต้องแล้วในหลักของศีลธรรมคุณธรรมหากอาตมาเป็นคนฝ่ายของแม่เจ้าบ่าวฝ่ายภรรยาหลวงอาตมาก็คงต้องทำแบบนั้นเช่นกันด้วยหลักของศีลธรรมคุณธรรมและความถูกต้องต้องชื่นชมแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวที่มีคุณธรรมความเที่ยงตรงเพราะส่วนใหญ่ที่พบเห็นจะเห็นพ่อแม่รักลูกเข้าข้างลูกของตนเองทั้งที่รู้ว่าลูกนั้นกระทำผิดแต่ก็อยากจะปกป้องแต่เหตุการณ์นี้กลับเป็นฝ่ายพาภรรยาหลวงและหลานมาทวงสิทธิ์คืนจากลูกชายของตนเองพระครูสมุทรพงยศกล่าวต่อว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเรื่องขึ้นเพราะตั้งแต่บวชเรียนมาก็สิบหกพรรษาแล้วถูกนิมนต์ไปงานแต่งมาเป็นร้อยๆงานก็เพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกสุดท้ายฝากถึงญาติโยมใครนับถือศาสนาพุทธศีลห้าคือพื้นฐานปกติของมนุษย์ที่เป็นพุทธบริษัทเราควรกระทำอะไรไปก็แล้วแต่ควรคำนึงถึงศีลธรรมซึ่งเหตุการณ์นี้ถือเป็นการผิดศีลข้อสามซึ่งชาวพุทธเราไม่ควรกระทำเพราะจะทำให้เกิดความทุกข์เกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายดังนั้นก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ให้มีสติคิดก่อนลงมือทำไม่ใช่ทำเพราะกิเลสตัณหาก็ขอฝากญาติโยมเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ